สำหรับใครนะคะที่มา New Pavilion นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจคือจริงๆอ่ะเขาจะมี QR code ให้สแกนเพื่อที่จะรับชมนะคะ experience ข้างในอย่างเต็มที่แต่ว่าเราเป็นชาวต่างประเทศ ก็ Apple Store เนี่ยอาจจะไม่ได้รองรับ แล้วเขาจะมีการฉาย LED อย่างเงี้ยออกมา ให้เรารู้สึกตะลึง ซึ่งตอนแรกสวยมากจริง
でも名前を呼ぶのも考え事をするのも。
私の共犯のルールです。人の物の精霊がなくなる面白さがあるんです。
เราก็จะสังเกตแล้วว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะหยิบแอปนั้นแหละอ่ะโทรศัพท์มาเปิดแอปนั้น ซึ่งเราก็ได้แต่แบบ ทำอะไรอะทำอะไร ซึ่งในแอปยังเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอะแล้วเราก็แบบ <laughs> อ่านไม่ออกอะ มันดีไหมสำหรับออมต้องยอมรับว่าถ้าเราเข้าใจในภาษาเขา หรือถ้าเราสามารถที่จะเข้าถึงตัวแอปพลิเคชันออมเชื่อว่ามันต้องดีมากๆแน่นอน เพราะว่าดูจาก react ของคนญี่ปุ่นเองอะเขาดูแบบตั้งใจฟัง เขาดูไม่หลุดโฟกัสเลย แต่ออมออกมาปวดหัวเลย